สวัสดีครับอยู่กับผม24บารมีบอนนะครับพี่ๆบอนสีบอนสวยมาแล้วจ้าสวัสดีปีใหม่ครับผมจัดโปรปีใหม่ กับผมส่งฟรีทุกต้นนะพี่ไม่ว่าจะกี่ต้นเนาะหรือจะ1ต้นก็ส่งฟรีจะส่งฟรีกันทุกต้นในคลิปนี้เลยจ้าอ่ะมาเริ่มกันที่ ต้นนี้ครับพี่ต้นนี้มหาราชมหาราชไซส์ใหญ่กระถาง6นิ้วเนาะไซส์ใหญ่แม่พันธุ์สวยๆครับพี่หน้าป้ายสวยชัดเจนใบดก ทรงสวยกระถาง6นิ้วมหาราชนะครับผม250 บาทส่งฟรีส่งฟรีจ้า6นิ้วนะครับมหาราชเนาะใหญ่ๆหน้าสวย ไซส์แม่พันธุ์ไม้มีหัวแล้วเนาะไม้มีหัวแล้วครับพี่กระถาง6นิ้วใหญ่ๆ มหาราช อ่ะนี่เลยครับผมนี่ มหาราชต้นละ250นะผมใหญ่ๆเลยครับพี่ เอาไปลงฟอร์มกอก็สวยนะเอาไปลงฟอร์มกอแบบว่าลงกระถาง8หรือลงกระถาง10แล้วก็แบบปลูกรวม2ต้น3ต้นทำฟอร์มกออย่างเงี้ยสวยมากนะครับพี่น้องมหาราชเนี่ย นี่จ้ะกระถาง6นิ้วต้นละ250โอ้นี่ก็สวยใบใหม่ ใบใหม่นี่ครับพี่เปิดมาแจ่มเลย250 บาทจ้ะ250 บาทมหาราชส่งฟรีกระถาง6นิ้วครับผม ด้านนี้เป็นบัวสวรรค์บัวสวรรค์กันหน่อยบัวสวรรค์บัวสวรรค์ต้นนี้สวยต้นนี้สวยอ่ะ บัวสวรรค์ครับกระถาง6นิ้วล้นๆบัวสวรรค์300 บาทจ้ะส่งฟรีส่งฟรี ส่งฟรีทุกต้นนะครับพี่ไม่ว่าจะกี่ต้นหรือ1ต้นก็ส่งฟรีนะผมมีเก็บเงินปลายทางนะครับไม่บวกเพิ่มจ้ะส่งฟรีเช่นกันบัวสวรรค์300 บาทจ้ะ นี่แล้วก็มีต้นนี้นะพี่เต็มๆเลยเนี่ยต้นนี้ก็สวยครับพี่กระถาง6นิ้วบัวสวรรค์300 บาท ต้นนึงก็ใหญ่รอดไม้แดงออกมาเลยนี่บัวสวรรค์นะครับ300 บาทสวยๆเช่นกันตรงนี้ลิ้นมังกรไฟลิ้นมังกรไฟต้นใหญ่ กระถางนี้ มี2ต้นในกระถางเลย <laughs> มี2ต้นในกระถางลิ้นมังกรไฟ200 บาทจ้ะส่งฟรีกระถาง6นิ้วครับผม คุ้มจัดเลยตัวนี้มี2ต้นนะครับพี่น้องมี2ต้นน่าจะเป็นเขี้ยวอีกเขี้ยวหนึ่งที่ขึ้นมาคู่กัน นี่200 บาทลิ้นมังกรไฟนะครับผม2ต้น ในกระถาง2ต้นในกระถาง มาดูทางด้านนี้ก็หน่อยเห็นเหมือนไหมเห็นฟอร์มกอไม้ฟอร์มกอปลูกรวมครับพี่ไม้ปลูกรวมฟอร์มกอฟอร์มกอต้นนี้ นางไม่ใช่หรอ <laughs> จะบอกนางสดใช่ไหมไม่ใช่โอหญิงทอฝันกับ9ทับครับ ทอฝันกับ9ทับนี่กระถาง 5.5 นิ้ว200 บาทจ้ะฟอร์มกอเนาะฟอร์มกอ องค์หญิงทอฝันกับ9ทับตัวนี้องค์หญิงทอฝันกับ2ฝั่งโขง2ฝั่งโขงกับองค์หญิง ทอฝันครับพี่นี่200 บาทจ้ะฟอร์มกอฟอร์มกอ ใครที่ชอบไม้ฟอร์มกอสวยๆนะครับพี่องค์หญิง ทอฝันกับสองฝั่งโขงเนาะด้านโน้นเป็น ผมเอื้อเข้าไปแล้วกัน นารีบูรพาครับพี่นารีบูรพากับ เงินแสนเงินแสน ป้าย200 บาทจ้ะกระถาง6 นิ้วแล้วก็ต้นนู้นนะครับเป็นองค์หญิงทอฝันกับนพเก้าเนาะนพเก้าด่างเหลืองทองครับพี่ นพเก้าเหลืองทองอันนี้ฟอร์มกอนะครับฟอร์มกอเนาะ ปลูกรวมฟอร์มกอกระถาง 5.5 นิ้ว200 บาทจ้ะองค์หญิงทอฝันกับ นพเก้ามีตู้ด้านนู้นอยู่พี่เดี๋ยวพาไปชมเนาะไปเดี๋ยวพาไปชม ตรงตู้ด้านนู้น ฟอร์มกอฟอร์มกอใช่ไหม ฟอร์มกอตู้นี้ <coughs> มีตรงนี้ครับเป็นนพเก้าครับพี่นพเก้ารวมฟอร์มกอ2ต้นในกระถางอันนี้นพเก้านพเก้ากับนพเก้านะครับพี่เนาะ นี่200 บาทจากกระถาง6 นิ้วต้นนี้ นี่ส่งฟรีนะครับผม200 บาทส่งฟรีนพเก้าฟอร์มกอ2ต้นในกระถางใหญ่ๆสวยๆจ้ะ นางรักสดฟอร์มกอ2 2หรือ3อ่ะ2ต้นในกระถาง นี่ป้ายตัดกันเจ็มๆนะพี่ใบแบบว่าแน่นๆเลยเนาะไม้ฟอร์มกอก็จะสวยแบบนี้ครับพี่ใบดกแน่นสวยๆนางรักสดฟอร์มกอกระถาง6 นิ้ว2ต้นในกระถางจ้า200 บาท ส่งฟรีครับผม ต้นนี้ก็เป็นนพเก้าฟอร์มกอครับพี่2ต้นในกระถางเช่นกัน นพเก้าอันนี้หน้าเหลืองทองสวยเลยเนี่ย ให้ดูกันชัดๆนพเก้า ฟอร์มกอ200 บาทจากกระถาง6 นิ้ว นพเก้า ฟอร์มกอส่วนต้นนี้ ทอทอทอแฮะทับทิมทองจ้ะทับทิมทองครับพี่หน้าเหลืองทองสวยเลย นี่ทับทิมทอง ด่างเหลืองทองสวยๆต้นนี้กระถาง6 นิ้ว250 บาทครับผมส่งฟรีทับทิมทองจ้า นี่อันนี้สองฝั่งโขงสองฝั่งโขงใหญ่อะเดี๋ยวผมไปดูหน้าชมพูหวานสวยเลยอันนี้เป็น ไม้ที่ผมไปตามจีบเขารุ่นนั้นนะพี่ตอนบอลแรงๆดังๆเนาะ ตอนแรกเปิดไปให้เขา 8,000 ไม่ขาย 9,000 ไม่ขาย 9,500 ซึ่งยอมปล่อยวิ่งตามอยู่ประมาณสัก 3-4 วันวันที่ 4ถึงได้ เช้าถึงเย็นถึงครับพี่ถึงบ้านนู้แต่ว่าอยู่คนละจังหวัดนะวิ่งไปจีบเขา กว่าจะยอมขายให้นะพี่สองฝั่งโขง 9,500 แล้วนะแม่พันได้มาต้นเล็กกว่านี้หน่อยนึงต้นเล็กกว่านี้หน่อยแต่คือหน้าชมพูหวานสวยแบบนี้เลยนี่แล้วก็เอามาผ่ากว่าจะได้เอามาผ่าขายไม่รู้คืนทุนแล้วยัง <laughs> เอาแบ่งต้นนี้สองฝั่งโขงครับพี่สองฝั่งโขง ต้นนี้ 250 บาทส่งฟรีจากไซส์ใหญ่เลยไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ใหญ่กว่าตอนผมซื้อมา 9,500แค่นี้ <laughs> อันนี้กระถาง6นิ้วนะครับกระถาง6นิ้วเนาะ250นี่หน้าชมพูหวานครับพี่ ผมชอบเม็ดสีเขา เม็ดสีเขาเหมือนไอเป็นเม็ดพวกเม็ดพลอยอะพี่เม็ดพลอยเม็ดอันเนี้ย เนี่ยเม็ดเพชรเม็ดพลอยอะเห็นไหมเม็ดแดงๆแบบว่าเป็นเหลี่ยมเป็นเหลี่ยมสวยดีครับพี่ผมชอบนี้เนี่ย ซ้อมวังโขง250 บาทไซส์ใหญ่ แม่พันธุ์ต้นเดียวเต็มถาดเลยเห็นไหมพี่กระถาง250ส่งฟรีนะครับส่งฟรีส่งฟรีจ้า ด้านนี้เป็นชายชนผ่าแผงครับพี่จากทางสุรวนผ่าแผงนะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้จดชื่อนะพี่ตอนนี้ชายชนก็ มีหน้าด่างขาวมันชื่อสุขใจป่ะแล้วก็ด่างเหลืองชื่อรัชตะพังแก้วอันเนี้ย ขาวเหลืองในต้นเดียวกัน ชายชนผ่าแผง350 บาทจ้าส่งฟรีครับพี่กระถาง6นิ้วหลอดใหม่ไม่ผิดหวัง เหลืองทองออกมาแน่นอนครับพี่เห็นไหมใบล่างๆครับพี่เขาจะด่างขาวเนาะเห็นไหมเขาจะด่างขาวแบบนี้พอเริ่มโตเขาจะเปิดเหลืองทองแบบนี้ครับพี่ ด่างขาวแล้วก็เหลืองทองในต้นเดียวกันนะครับ ชายชนผ่าแผง350 บาทกระถาง6นิ้วส่งฟรีจ้า สวยๆเลย ก็คลิปนี้ก็อาจจะเป็นคลิปส่งท้ายปีนี้มีนะเพราะว่าหลายๆท่านก็อาจจะหยุดยาวปีใหม่แล้วไปเที่ยวกันบ้างอะไรบ้างเนาะ ก็อาจจะเจอกันอีกทีก็ ปีหน้านะพี่อาจจะเจอกันอีกทีปีหน้า ผมก็จะส่งของให้วันจันทร์นี้นะครับพี่วันพรุ่งนี้แล้วกันเพราะวันนี้ลงคลิปวันอาทิตย์เนาะวันพรุ่งนี้ส่งของให้แล้วก็ว่าจะหยุดยาวเดี๋ยวเจอกันอีกที หลังปีใหม่เลย ส่งของรอบวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งวันจันทร์ อ่ะตอนนี้ลูกไม้ครับพี่เป็นลูกไม้ใบหอก ดำแดงสวยๆแบบนี้นะครับผมลูกไม้ผ่าลูกไม้ใบหอก ลูกไม้ใบหอกดำแดง สวยๆครับผมแบบนี้เลย300 บาทส่งฟรีจากใครชอบแบบว่าสวยเข้มดุดันนะครับให้ดูกันใกล้ๆนี่ดำแดงแบบนี้นะครับพี่เป็นพื้นใบดำเนาะแล้วก็ด่างแดง นี่ลูกไม้ใบหอกนะครับ300 บาทส่งฟรีจากกระถาง6นิ้ว กระถาง6นิ้ว มีต้น รอยไปหน่อย อ่ะ ต้นนี้300 บาท ส่งฟรีจะ300 บาทส่งฟรี นี่ ลูกไม้ ใบหอกสวยๆตรีเพชรใหญ่ครับพี่ไม้แยกหน่อเริ่มจัดชมพูมาแล้วนะครับพี่ชมพูเริ่มมาแล้วนะตีเพชรใหญ่ยกให้ดูกันปึ๊บนี่ ตีเพชรจ้ะ250 บาทไม้แยกหน่อไซส์ใหญ่กระถาง6นิ้ว250 บาทส่งฟรีจ้า ตรีเพชรอาวุธของหนุมาน ใช้สู้รบกับเหล่ายักษ์นั้นแน่ ด้านนี้ อุดรรัศมีจ้ะอุดรรัศมี นี่ไม้ด่างเข้มๆอันนี้ใบใหม่แล้วครับมีใบใหม่นะเห็นไหมด่างตั้งแต่หลังใบเห็นตั้งแต่หลังใบเลยอุดรรัศมีไม้แยกหน่อไซส์ใหญ่ กระถาง6นิ้วครับนี่450 บาทจะส่งฟรีจ้าอุดรรัศมีเนาะไม้หน่อ ไม้ใหม่ด่างเข้มๆสวยๆครับผม ณเมืองนนท์ใหญ่หลวงตาอันนี้หลวงตา หลวงตาเมืองหลวงตาเมืองด่างสวยๆครับพี่ต้นนี้350 บาทจากกระถาง6 นิ้วส่งฟรีหลวงตาเมือง หลวงตาเมือง อ่ะรวบใบรวบใบดูนี่หลวงตาเมืองนะครับ350 บาทต้นนี้เลยกระถาง6 นิ้วส่งฟรี สวยๆจ้ะ ด้านนี้รัศมีเงินอันนี้ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์นะพี่เป็นไม้มีหัวแล้วเนาะรัศมีเงินป้ายสวยๆเลยป้ายทุกใบไม่มีหลุดเลย นี่ หลอดใหม่ รัศมีเงินใหญ่6 นิ้ว200 บาทครับผมด้านข้างจ้ะ ส่งฟรีส่งฟรีไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ไม้มีหัวแล้วจ้ารัศมีเงินใหญ่ แล้วก็ด้านนี้เป็น ลูกไม้ลูกไม้ต้นนี้นะครับต้นนี้เนาะ เป็นลูกไม้ครับพี่ลูกไม้ผ่าด่างสวย200 บาทส่งฟรีครับกระถาง6 นิ้ว จะออกอม เหลืองนวลๆนะพี่ไม่ถึงกันเหลือง เข้มเหลือง กึ่งเหลืองกึ่งขาวเหลืองนวลๆเหลืองอ่อนๆ200 บาทส่งฟรีจ้ะลูกไม้ผ่าด่างสวยกระถาง6 นิ้ว ตอนนี้เพชรบ้านปทุมใหญ่ ใหญ่แค่ไหนใหญ่ต้นเดียวเต็มถาดครับพี่ยกให้ดู <laughs> แม่พันธุ์ใหญ่เพชรบ้านปทุม250 บาทจ้ะเป็นไม้หน่อด้วยต้นนี้ต้นใหญ่ๆกระถาง6 นิ้ว250 บาทส่งฟรีส่งฟรีจ้า ตรงนี้มีอะไรอ๋อเทพใส่ลุงเทพใส่ลุงหน้าสวยจังเดี๋ยวผมเด็ด ใบร่างที่เขาอันนี้กัน เอาแต่ใบสมบูรณ์สมบูรณ์ใบช้ำเด็ดออก นี่เทพสายลุงจ้ะหน้าสวยเลย250 บาทกระถาง 5.5 นิ้วครับเทพสายลุง ใบนี้ชมพูฮาร์ปครึ่งเลยนะ แล้วก็ใบใหม่ผมว่าน่าจะออกเหลืองออกเหลืองทองครับพี่ใบใหม่เนาะ นี่เทพสายลุง250 บาทส่งฟรีไปจ้าส่งฟรีไปเลยครับผมเทพสายลุงแล้วมีตรงนี้ต้นนะครับเทพสายลุงอีกหนึ่งต้นนี่ หน้าสวยๆเช่นกัน250 บาทส่งฟรีครับผมกระถาง 5.5 นิ้ว เป็นไม้อีกหนึ่งต้นที่ทำยากในประเทศไทยลุงเนี่ยเพราะว่า จากส่วนตัวผมนั้นที่ผ่านมาแล้วพี่ไม่ค่อยด่าง <laughs> ไม่ค่อยด่างเผือกอะส่วนน้อยมากแต่ส่วนมากมัน เขาจะไม่ค่อยด่างครับพี่ด่างแข้งมาแล้วก็จะหลุดอะไรประมาณนี้ว่าเทพสายลุง ทำค่อนข้างยากเช่นกัน ไปตู้ต่อไป ตู้ต่อไป ด้านหลังนู้นดีกว่าพี่ด้านหลังนู้นด้านหลังนู้น ตรงนี้โฉบตรงนี้หน่อยไหม ตรงนี้มีอะไร อ่ะตรงนี้สักหน่อย สวยๆ รัตนรุ่งโรจน์ครับพี่รัตนรุ่งโรจน์รัตนรุ่งโรจน์ไซส์ใหญ่กระถาง6 นิ้ว รัตนรุ่งโรจน์จ้านี่เลย สวยๆไซส์ใหญ่6 นิ้ว ชมพูหวานๆนะครับพี่ รัตนรุ่งโรจน์350 บาทจ้าส่งฟรีครับผมกระถาง6 นิ้ว6 นิ้ว อันนี้ออกชมพูหวานนะพี่ออกชมพูหวานเนาะหรือใครชอบแบบว่าหน้าเหลืองหน้าเหลืองเหลืองทองรัตนรุ่งโรจน์เหลืองทองมีนะฮะมี อ่ะต้นนี้ รัตนรุ่งโรจน์ชมพูเหลืองทองครับพี่ใบนี้เลยเห็นไหมเหลืองทอง เหลืองทองฮับๆเลยรัตนรุ่งโรจน์350ครับพี่ส่งฟรีจ้า กระถาง6 นิ้วนะครับไซส์ใหญ่เลย นี่ หน้าสวยๆแล้วแต่ชอบพี่หน้านี้หรือหน้านี้เนาะนี่ ทั้งคู่ แล้วแต่ชอบจ้ะ บัวสวรรค์ บัวสวรรค์เจอต้นนี้ก็สวยครับพี่300 บาทครับกระถาง6 นิ้วบัวสวรรค์ นี่ฟอร์มใหญ่ๆล้นกระถาง6 นิ้วบัวสวรรค์300 บาทส่งฟรีจ้า เพชรพระนครเพชรพระนครอันนี้จะออกแผงหน่อยนะพี่เนาะจะออกไปทางพื้นใบเขียวแล้วก็ด่างแดงใบเนี้ยมันจะเขาจะออกด่างทองแล้วเนี่ยเห็นไหมพี่ แดงทองมาสวยเลย นี่ เพชรพระนครครับพี่สวยจัด350ส่งฟรีครับผมกระถาง6 นิ้ว ยังสวยเลย เพชรพระนครหน้าแดงทุกใบแล้วก็ใบใหม่เปิดทองจริงๆเขาเปิดตั้งแต่ใบนี้เลยนะ จริงๆเขาเปิดเริ่มเปิดแบบว่า มีความทองมาตั้งแต่ใบนี้แล้วแล้วก็หลอดใหม่มาแจ่มเลยครับพี่ เพชรพระนคร350กระถาง6 นิ้วส่งฟรีครับผมมณีล้อมเพชรหน้าสวยสวย450 บาทจ้า ด่างดีด่างสวยจัดเลยตัวนี้450 บาทส่งฟรีครับผมกระถาง6 นิ้วมณีล้อมเพชรนะครับมณีล้อมเพชร ใบใหม่ครับพี่ แจ่มโบ๊ะเลย ส่วนตอนนี้เป็นมณีเมขลาครับพี่มณีเมขลามณีเมขลานี่บอลกาด่างชมพูสวยๆเลยขอบทองนะครับพี่ด่างชมพูขอบทองเนาะมณีเมขลา มณีเมขลา450 บาทส่งฟรีจ้ากระถาง6 นิ้วครับผมด่างชมพูขอบทอง สวยๆเลยมณีเมขลานะครับ บัวสวรรค์ครับผม300 บาทครับพี่กระถาง6 นิ้ว <laughs> เจออีกขึ้นอีกอ่ะเจอต้นไหนสวยขึ้นอีกขึ้นอีก อ่ะ เหมือนตรงนี้ เจอเพชรพระนคร อันนี้หน้าปกติครับพี่หน้าปกติเมื่อกี้จะออกไปทางหน้าแผงเนาะพื้นใบเขาจะเขียวอันนี้หน้าปกติครับพี่นี่สวยๆเพชรพระนครเพชรพระนคร350 บาทจะรอใบมาแล้วยกให้ดูครับพี่กระถาง6 นิ้วนะ กระถาง6 นิ้วนี่เพชรพระนครครับ350 บาทนี่หลอดใหม่ครับพี่ หลอดใหม่ สวยเลย350เพชรพระนครสวยๆอีกหนึ่งต้นจ้ะ แล้วก็ หนุมานประสานกายหนุมานประสานกายเดี๋ยวนะ ตั้งกันนะนี่หนุมานประสานกายไซส์ใหญ่ เฮ้ยกระถาง6 นิ้วล้นล้นเลย ล้นกระถาง6จัดไซส์ใหญ่บิ๊กเบิ้ม300 บาทจ้ะหนุมานประสานกาย ชมพูสวยหวานเจี๊ยบป้ายเขียวตัดกันแจ่มๆจ้า การันตีแม่พัน50,000 บาทครับพี่ <laughs> สวยแน่นอน <laughs> อ่ะต้นนี้300 บาทส่งฟรีนะครับหนุมานประสานกายครับพี่นะมิดเลยมิดกระถางเลย ใบใหญ่ใบใหญ่ใบดกด้วยต้นนี้ ตู้ถัดไปอ่ะเดี๋ยวตรงนี้กันตรงนี้กันดาราเจอดาราสวย ดารานพรัตน์จ้ะ450ส่งฟรีครับผมกระถาง6นิ้วดารานพรัตน์ป้ายสวยป้ายลึกนะครับพี่ต้นนี้เนาะป้ายสวยป้ายลึกเลย450จ้ากระถาง6นิ้วดารานพรัตน์ นี่ไม้ที่กวาดรางวัลทุกสนามไม่ว่า1 2 3ก็ต้องติดชมเชยครับพี่ในสนามประกวดบอนสีนะครับพี่ดารานพรัตน์เพราะว่าเป็นไม้ทรงสวยไม่ต้องค้ำใบ แข็งแรงไม่ต้องค้ำใบเลี้ยงในตู้ก็ได้นอกตู้ก็ดีดีจ้ะ สวยทุกสภาพอากาศต้องบอกอย่างนี้ดารานพรัตน์เนาะ450ส่งฟรีครับพี่ ครับ ตรงนี้และตรงนี้เห็นใบหอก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 แต่ว่าเอาใบกาบก่อน ต้นนี้บอนกาบจะเป็นไม้หน่อด้วยนะเป็นไม้หน่อด้วยเทพบรรพตสวยๆครับพี่ไม้แยกหน่อเทพบรรพต นี่ชมพูสวยๆเลย200 บาทส่งฟรีจากกระถาง6นิ้ว ราคาดีงามจัดครับพี่เพราะว่าไม้ใหญ่มากสงสารคนแพ็คเลยผม ดูกระถาง6นิ้วไปดูนี่กระถาง6นะ ล้นแล้วก็หน้าสวยจัดฟอร์มสวยไม่ได้ค้ำใบเลยครับพี่ ไม้แบบก้านแข็งแรงสมเหมาะสมกับใบอะใบใหญ่ใบเขาใหญ่แล้วคือแต่ก้านเขาแข็งไง ถ้าเป็นไม้บางต้นนี่คือต้องค้ำแล้วนะพี่เนาะ สวยเทพบรรพต200 บาทไม้แยกหน่อจ้ะ ไม้หน่อ หน้าสวยโตไวหน้าสวยโตไวแล้วก็มีใบหอกนะครับพี่เป็นลูกไม้ผ่าใบหอกนะครับใบหอก ด่างออกม่วงนี่ ลูกไม้ใบหอกผมเรียกเป็นลูกไม้ใบหอกแต่ม่วงแล้วกันครับพี่350 บาทส่งฟรีจ้ะนี่เลยกระถาง6นิ้วหลอดใหม่มาแล้ว แต่ยังไม่กลางจ้ะนี่หลอดใหม่ ลูกไม้ใบหอกด่างม่วงนะครับผม350นี่แล้วก็มีต้นนี้ ต้นนี้จ้ะ ต้นนี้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 ลูกไม้ใบหอก350ด่างม่วงใบหอกสวยๆครับพี่แล้วก็ กระถาง6นิ้วนะครับกระถาง6นิ้ว350ส่งฟรีจ้ะแล้วก็มีต้นนี้แต่ต้นเนี้ย มี2ต้นในกระถางครับพี่เป็นชิ้นเขี้ยวนะผมไม่ได้ปลูกรวมมาเนี้ยคือเป็นเขี้ยวเขาที่ขึ้นมากับ ชิ้นผ่าเดียวกันแล้วก็ขึ้นมาเป็น2ต้นนะครับคุ้มๆก็350ส่งฟรีเหมือนเดิมจ้าต้นนี้2ต้นในกระถางเลยลูกไม้ ใบหอกด่างม่วงนะครับผม ต้นนี้2ต้นในกระถาง แล้วก็มี ต้นนี้เป็นเพชรเจ้าปราสาทเพชรเจ้าปราสาทบอนกาบครับพี่บอนกาบ กัดแดงเดี๋ยวจะเริ่มกัดแดงตอน โตขึ้นเรื่อยๆนะพี่อันนี้เริ่มแดงมาแล้วนะนี่เริ่มแดงมาแล้วเริ่มแดงมาแล้วจ้ะ นี่เริ่มแดงมาแล้วเพชรเจ้าปราสาท250 บาทต้นนี้ไม้หน่อกระถาง6นิ้วครับให้ดูด้านข้างครับพี่250ไม้หน่อ250ส่งฟรีเพชรยอดปราสาทจ้ามาแยกหน่อกระถาง6นิ้วเริ่มแดงมาแล้ว สวยๆ ไม้ฟอร์มกอไม้ฟอร์มกอไม้ฟอร์มกอต้นนี้จ้ะ ปลูกรวมนะฮะพี่ปลูกรวมมีองค์หญิงทอฝัน ปลูกคู่กับลูกเพชรบุรีจ้ะลูกเพชรบุรีด่างเนาะเนี่ยให้ดูลูกเพชรบุรี ด่างๆแบบนี้เลยเม็ดแดงแจ่มๆแล้วก็ ใบใหม่หลอดใหม่ลูกเพชรบุรีนะครับพี่ด่างสวยออกมาเลยเม็ดแดงแจ่มมาก อยู่กับ องค์หญิงทอฝัน <laughs> นึกชื่อกันอยู่200 บาทครับพี่กระถางของนิ้ว200 บาท200 บาท200 บาท นี่ มีดาลิกาต้นนี้ดาลิกาไม้ใหญ่ใช่ไหม เอ้า ดาลิกาไม้ใหญ่แม่พันธุ์ครับพี่ดาลิกาไม้ใหญ่แม่พันธุ์นี่ต้นใหญ่บิ๊กบึ้มเลยผมไปดูข้างล่างก่อนใบแบบด่างชมพูสวยหวานเจี๊ยบเลยครับพี่ชมพูสวยหวานเจี๊ยบเลยอันนี้กระถาง6 นิ้วนะครับกระถาง6 นิ้วดาลิกาดาลิกาไซส์ใหญ่แม่พันธุ์350ส่งฟรีจ้ะ นี่ดาลิกาเนาะดาลิกา350ส่งฟรี สวยๆครับพี่ ไม้ฟอร์มกอกลับมาที่ไม้ฟอร์มกอของเราต้นนี้เป็นรัศมีเงินปลูกคู่กับนางรากสดครับพี่ นี่พื้นใบเขียวตัดแดงแจ่มๆครับพี่ฮับครึ่งฮับครึ่งฟอร์มกอ6 นิ้ว200 บาทรัศมีเงิน กับนางรากสดนะพี่ ปลูกคู่กับนางรากสด ไปครับตู้ต่อไปอีกสักนิดอีกสักนิดทิ้งท้ายกันของคลิปของปีนี้นะพี่นะเดี๋ยวเจอปีหน้านะครับผม เปิดมาเจอตรงนี้ครับพี่ด่างปลาคาร์ฟครับพี่ต้นนี้ชื่อว่าเจ้าเวียงพิงเจ้าเวียงพิง เจ้าเวียงพิงครับพี่ด่างปลาคาร์ฟสวยๆแบบนี้จ้ะ นี่บังแดดก็หน่อยแดดออก อากาศเย็นนะพี่อากาศเย็นนะแต่แดดแรงมาก 300 บาทจ้ะเจ้าเวียงพิงกระถาง6 นิ้ว300 บาทส่งฟรีครับผมเจ้าเวียงพิงใหญ่มาก ใหญ่มากใหญ่มาก300 บาทจ้าส่งฟรีเจ้าเวียงพิงมีตรงนี้อีกต้นนะครับพี่หมดรุ่นแล้วนะ หมดรุ่นแล้วพี่ไม่ได้ผ่าแล้ว เพราะว่าให้หัวน้อยมากแม่พันธุ์ให้หัวนิดเดียวผ่ามาได้ไม่กี่ชิ้นครับพี่เจ้าเวียงพิงเนาะ300 บาท อีกต้นจ้ะเจ้าเวียงพิงสวยๆ300 บาทส่งฟรีไปเลยส่งฟรีไปเลย มณีเมืองนนท์มณีเมืองนนท์ครับพี่หน้าด่างขาวชมพูเหลืองทองฮาร์ปพึ่งสวยๆมณีเมืองนนท์450 บาทส่งฟรีจ้ากระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้วมณีเมืองนนท์ หน้าสวยๆ ส่วนต้นนี้เป็นดาราจ้ะดารานพรัตน์นี่450 บาทครับพี่ ใหญ่มากกระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้วนี่หน้าป้ายสวยป้ายลึกครับพี่450ส่งฟรีส่งฟรีนะจ๊ะราคานี้ราคาดีราคาเดียวครบจบ ดารานพรัตน์สวยๆ450ส่งฟรีจ้า แล้วก็มีลิ้นมังกรไฟนะครับพี่แดงๆสวยๆตรงนี้เลยลิ้นมังกรไฟจ้ะ200 บาท ส่งฟรีลิ้นมังกรไฟสวยๆอันนี้หลอดใหม่หลอดใหม่ จะติดกาบหน่อยนี่อ่ะช่วยกันแล้วเรียบร้อย <laughs> ช่วยกันแล้วเรียบร้อยลิ้นมังกรไฟ200 บาทส่งฟรีนะครับไซส์ใหญ่ ใหญ่ๆไซส์แม่พันธุ์กันเลยเนี่ยไซส์แม่พันธุ์กันเลย กับลิ้นมังกรไฟ ต้นนี้เพชรบ้านปทุม ป้ายดีจัดฟอร์มใหญ่กระถาง6 นิ้วครับกระถาง6 นิ้วต้นนี้200 บาทส่งฟรีจากเพชรบ้านปทุมนะครับผมไม้หน่อด้วยวางคู่กับ9ทับไม้หน่อเดี๋ยวขึ้น9ทับไปดูครับพี่อันนี้เพชรบ้านปทุมเนาะ200 บาทไม้แยกหน่อป้ายดีจัด ฟอร์มสวยทรงสวยครับพี่200ส่งฟรีจ้า เดี๋ยวขึ้นปีชวดก่อนอ่ะเศรษฐีปีชวด เศรษฐีปีชวดด่างสวยๆครับพี่ด่างแดงแจ่มๆครับพี่เขาจะด่างแดงทองชมพูนะพี่ด่างแดงด่าง เหลืองทองแล้วก็ชมพูเนาะเศรษฐีปีชวดอันนี้กระถาง6 นิ้วกระถาง6 นิ้วนี่700 บาทส่งฟรีจากเศรษฐีปีชวดเศรษฐีปีชวด ขึ้น9ทับหน้าทองให้ดูครับพี่สวยๆเลยนี่9ทับหน้าทองอันนี้ไม้หน่อด้วยกระถาง6 นิ้วนะครับ กระถาง6 นิ้วไซส์ใหญ่ไม้แยกหน่อ250 บาท250 บาท9ทับ9ทับใหญ่เดี๋ยว ยกให้ดูนี่ นี่ครับพี่ ไม้หน่อไซส์ใหญ่9ทับหน้าทองสวยๆแบบนี้ครับพี่ ไม่ได้มีบ่อยๆนะ <laughs> ไม้หน่อซะด้วยไม้หน่อด้วยหน้าสวยโตไว นี่หนังทองสวยๆฮะเพิ่งจะ250 บาทส่งฟรีครับผม9ทับ ไม้หน่อหน้าทอง สวยๆหน้าแดงทองสวยๆเลย ไปปิดท้ายกันตรงมุมนี้สักหน่อยครับพี่ปิดท้ายกันตรงมุมนี้ อ่ะเจอประสานกายเจออีกขึ้นอีกอ่ะหนุมานประสานกายสวยๆครับ300 บาทกระถาง6 นิ้วหนุมานประสานกายการันตีแม่พัน50,000 บาทในความสวยงามจ้า300 บาทส่งฟรีนะพี่300 บาทส่งฟรีหนุมานประสานกายแล้วก็ อมร แดงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วมั้งพี่ <laughs> แดงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอมรรัตนโกสินทร์จ้า450ส่งฟรีครับผม เขาเรียกว่าขออนุญาตใช้คำว่าด่างสวยด่างเทพหน้าเทพเลยเว้ย ด่างเทพก็คือแบบด่างสวยสุดเท่าที่จะสวยได้แล้วพี่อมรรัตนโกสินทร์เนาะมีอยู่2อย่าง ไม่เขียวเลยแบบไม่ด่างเลยก็คือเผือกไปเลยนะพี่อมรเนาะ อันนี้เสถียรสุดแล้วต้นนี้ นี่450ส่งฟรีครับพี่อมรรัตนโกสินทร์กระถาง6 นิ้ว สุดจัดตัวนี้สุดจัด ประหลัดบอกขนาดประหลัดลาออกยังวนรถกลับมาบอกว่าสุดจัดแน่ ซับพูนผลครับซับพูนผลซับพูนผลสวยๆเลยซับพูนผล350 บาทส่งฟรีจ้ากระถาง6 นิ้วครับพี่ ซับพูนผล6 นิ้ว ด่างแดงสวยๆ350ส่งฟรีจ้ะ ซับพูนผลซับพูนผล โอเค ประมาณนี้นะครับพี่สนใจต้นไหนก็กิ้งกลางนะครับเบอร์โทรด้านล่างนี้เลย0649310997นะพี่ส่งฟรีทุกต้นต้นเดียวก็ส่งฟรีจ้า234บารมีบอนสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับพี่เดี๋ยวเจอกันในทีปีหน้าเลยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า